ดีค่ะเมืองหมอลำค่ะ พอเดินอุ้ยทำไมมันมืดอย่างนี้ล่ะ เออมืดมาก มากัดซะละ จำไว้ตรงนี้นะคะอ๋อ วัดนี้เพิ่นเลี้ยงงัวคอกงัว วัดนี้เพิ่นเลี้ยงงัวคอกงัวค่ะ อันนี้วัดนะคะ มากัดกุศล อย่างนี้ทำบรรยากาศให้มึงค่ะ ขายอะไรเนี่ย โอ้ตรงนี้ก็จอดได้ รับฝากรถ50 บาท ตกใจ ตัวนี้50 บาท ถือว่าถูกนะคะ50 บาท แต่ว่าดิฉันสิว่าดิฉันย่างใกล้เติบอยู่เด้อขากลับกากลับบ่เนาะ อันนี้ก็มีสอยดาวด้วย
ได้กระเป๋างามงาม อยากได้ เอาไปให้เยเฟอร์
ลอมผ่าบัตร140ค่ะ
181ค่ะ181ค่ะ181ค่ะ
ลืมเอาน้ำ และเรา
FC แฟนคลับเข้ามาแล้วครับจับจองที่นั่งได้เปลี่ยนที่นั่งกันแล้วกับทีมงานหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ครับที่ได้มอบความสุขให้กับแฟนๆฝากผลงานการแสดงอีกครั้งอีกปีอีกฤดูกาลอมรินทร์ทีวีช่อง 34เริ่มเดินทางไปกับประถมบันเทิงศิลป์ในฤดูกาลนี้ ไว้หลักกรุ๊ปเครื่องดื่ม M150 ไม่เมรือมีชีวิตเกินร้อย M150
ฉันสินั่งหม้องใดดีนะ
ฝาเหลือง10 บาท
ห้องน้ำก็มี
แต่ทองครับกับเป๊ปซี่เป๊ปซี่30 บาทอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักของทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ในฤดูกาลนี้ ลาสานิดหนึ่งอีแม่ครับพอดีรถเคนและ10 ล้อ มันเกิดเสียเขาเกียร์บ่ได้ ก็เลยมาสั่งมาทำครับเพราะรถเคนมันจะมีคานไฟของเหล็กด้านหน้าที่ยังไม่ได้ขึ้นตอนนี้แหละครับมันก็เลยช้าและก็แป้งเวทีอยู่ทั้งรถเคน10 ล้อขั้น2ระบบเกียร์มีปัญหาก็เลยช้านิดนึงแต่ทันเวลาครับต้อนรับทุกๆท่านครับเข้าสู่ด้านหน้าเวทีเลยเด้อกับความบันเทิงของทีมงานหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ค่ำคืนนี้เมื่อคืนนี้งาน
กลับแล้วค่ะกลับแล้วเที่ยงคืนแล้วค่ะกลับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ แล้วฉันจะกลับถึงบ้านไหมที่จอดรถไกลมาก มาสิบ่เฮาฉันบอก ดิฉันกลับแล้ว ถ่ายไปก่อน
ในการดูแล ขอบคุณที่เราดีใจได้หน้าเวที บอกมาที่งานเดินจัดเป็นว่าเอาส่งไปแค่ขอบคุณใจเพื่อเสียง เด้อ จากเลยครับเนาะจากพี่น้องลูกเต่าไปในเวทีเด้อ อีพ่ออีแม่ลูกเต่าแม่ลูกครับ ที่ขอที่ทางเดินทางเวทีแม่อีกเทื่อหนึ่ง หลังจากที่กระดูกของ
หมาสิเห่าบ่ เดินไกลมาก หมาจะเห่าไหมคะ ไม่เห่ามั้ง
พี่น้องซอยกันคนละ 5 ละ 10 คนละ 20 ละ 5 ละ 100 เนาะ เรื่องที่เราขอ
อันนี้คอกวัวแกนะ นี่คอกวัววัด โอ้ มีหมูอยู่ มีเพื่อนอยู่ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอรถละ หลังจากออกจากวัดสะพานศรีนะคะ ก็เดินทางกลับที่พักค่ะ กลับที่พักของเราอยู่ไม่ไกลค่ะ อยู่โรงเรียน เอ้ย โรงแรมภูพานเพลสนะคะ น้องหญิงนี่ บรรยากาศช่วงค่ำคืนสกลนครค่ะ นี่ อันนี้ทางเข้าเมืองสกลนะคะ มาจากอุดรค่ะ วัดนี้ห่างจากสกลนครประมาณ 5 กิโลนะคะ น้องหญิงเลยถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งค่ะว่าประมาณเที่ยงคืน เที่ยงคืนครึ่ง บรรยากาศถนนเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ โล่งจ้า โล่งจ้า บุญกฐินวัดสะพานศรีนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายบรรยากาศในเมือง ตำบลขมิ้นนะคะ ตำบลขมิ้น ตรงไปเรื่อยๆ จ้ะ ขับรถได้สบายมาก เพราะว่าหยัง รถน้อยแฮง แทบจะบ่มีรถค่ะ สวนเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ แต่ก็ระมัดระวังนะคะ เพราะว่ารถพวกนี้ขี้เมาหลาย ช่วงนี้มีงานค่ะ ถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆ ดูนะคะ ขับรถตรงไปเรื่อยๆ นะคะ ขับรถผ่าน ปตท. ปตท. ปิดนะคะ เซเว่นเปิดจ้า เซเว่นอีเลฟเว่นเปิด น้องหญิงขับรถตรงไปเรื่อยๆ นะคะ เดี๋ยวก็สิฮอดแล้วจ้า เราพักอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยเลยนะคะ ดูเส้นทางแล้วว่าหันเห็นป้ายบอกว่า 10 กิโลถึงสกลก็แสดงว่า ตำบลขมิ้นสะพานศรี ประมาณ 13 โลค่ะ ประมาณ 13 โล เอ๊ะทำไม GPS บอกว่า 5 กิโลตอนนั้น งงมาก งงสุดๆไปเลยบ่เป็นหยังค่ะบ่ไกลปานใด อันนี้ค่ะก็สิเข้ามาในเมืองแล้วนะคะ ใกล้จะถึงเขตที่มีไฟเยอะๆแล้วจ้า ตอนนี้ก็ไฟยังไม่มีนะคะ เรื่อยๆค่ะ ตรงนี้จะเป็นแยกแต่แบบใส่ยูเทิร์นแบบเปลืองมาก ใหญ่มากนึกว่าถนนอีกเลนหนึ่งนะคะมันคนโมโหทางโง่ไปกระแตกแตกตรงนี้ ยูเทิร์นโพดโพบดุมบกโม่บกแตงค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยยูเทิร์นแบบฮะยูเทิร์นเหรออะไรประมาณนี้ งงมาก ถ้าใครจะไปทางตรงต้องชิดขวาอย่างเดียวนะ ต้องชิดซ้ายอย่างเดียว แต่ราคานี่เขาต้นในเมืองแหละค่ะ นี่นะคะ ไปสักพักหนึ่งรถก็ยังเยอะอยู่นะเนี่ยในฝั่งเนี้ย รถขาออกเยอะ รถขาเข้าเงียบกริบ มาเป็นเพื่อนกันค่ะ เสียหอแล้ว เป็นเพื่อนกันส่งน้องหญิงเข้าที่พักนะคะ เป็นหมอลำตีหนึ่งเคิงจ้าไอเที่ยงคืนเคิงจากกลับมาค่ะ เขาลำเรืองต่อก้อนก็เลยกลับค่ะ เดี๋ยวลงคลิปให้ดูนะคะ น่าจะได้ประมาณ3คลิป คลิปละ40 นาที เพราะเขาเรียก3 ทุ่มใช่ไหม3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่ม ได้ประมาณ5คลิปนี่แหละ4คลิป5คลิป เอาถึงแล้วเหรอ นี่ไงคะที่พักดิฉัน ถึงแล้วดิฉันจะยูเทิร์นกลับนะคะ นี่ค่ะ มาราชภัฏนะคะ เสียงนกดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะจ๊ะตรงนี้ ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงที่หมายแล้วจ้า นี่เราพักอยู่มองฝั่งขวามือนี่ค่ะ เนี่ยมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร นี่ภูพานเพลส500 บาท รวมอาหารเช้านะคะ มื้อเช้าดิฉันก็สิได้กินข้าว แต่เช้าค่ะ เดี๋ยวสิฝ่าอาบน้ำฝ่านอนพักผ่อนนะคะ มันจะดึก อุ้ย ไฟเขียวพอดีเลย โชคดี เอ้า อะไรอ่ะ ทำไมเขียวแป๊บเดียวเองอ่ะ เอางงมาก เขียวอะไรวะ แป๊บเดียวเองอ่ะ งง งงสุดๆไปเลย ไฟเขียวอะไรงงมาก เขียวแป๊บเดียวเองเหรอ งง อันนี้เรายูเทิร์นค่ะ เราไม่ได้ไปข้างหน้า นี่นะคะที่พักน้องหญิงในภูพานเพลส ดิฉันก็สิหาหมองจอดหมองที่ขนกระเป๋าได้ง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ เข้าไปในรั้วราชภัฏเลย โอ้ คนเจอเยอะเหมือนกันนะ คนจอดเยอะเหมือนกันนะ นี่นะคะ อันนี้เราไม่ต้องสนใจนะคะ เพราะว่าเขาบ่ได้ว่าหยัง คนจอดเยอะ ดิฉันก็จอดนี่ก็ได้มั้ง เนี่ยมันถึงจะไม่ไกล จอดนี่ก็ได้ เนี่ย ตรงเนี้ยได้อยู่ เขาจอดตรงนี้ เราก็จอดตรงนี้ได้จ้า หลังจากนั้นเราก็ นี่ค่ะ ไม่ว่า เพราะให้จอดได้ โอเคค่ะ ก็ที่พักกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาเป็นเพื่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ